สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวกล้องงูนะคะ ขั้นแรกขึ้นแบบนี้เลย แล้วก็ แล้วก็กดตรงเฟืองตรงนี้นะคะ โอเค แล้วก็เลื่อนเลื่อน
อะไร
เลื่อน เลื่อน
เวอร์ชันอะไร
กด กดคำว่าการจัดการระบบ กดคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ นี่นะคะ หมายเลขรุ่นของเราคือ vivo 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 หนึ่งเก้าสามห้า ค่ะ เวอร์ชันของ Android สิบ ค่ะ ต่อไปก็ไปโหลดแอปกันโหลด เราจะโหลดใน Play Store หรืออะไรก็ได้นะคะ เข้าในนี้เลย อุ้ย เราไม่ต้องโหลดก็ได้นะคะ เพราะเราโหลดอยู่แล้ว นี่ ชื่อแอปว่า ยู เอส บี นะคะ โอเค ถ้ามันยังไม่ขึ้น กดแบบนี้ กดเฟืองเหมือนเดิมแล้วกดค้นหาตัวเลือกตั้งค่าแล้วพิมพ์คำว่า โอ ที จี นะคะ แล้วก็กดคำว่ากดข้างบนเลย แล้วก็กดเปิด โอเค ต่อไปก็เสียบเลยค่ะ กล้องงูเราซื้อมาจากสช้อปปิ้ง เสียบไปให้แน่นๆเลยนะคะ โอเค มันก็จะขึ้นแบบนี้แล้วกดตกลง แล้วก็ใช้ไอ้ที่มีไฟเนี่ย ใส่ตรงไหนก็ได้นะคะ ขนาดในปากยังได้เลย แต่จะให้ดูตัวหนังสือนะคะ แป๊บนึง นี่ค่ะ Android สิบ ปู้ กรุบกริบ โย นี่นะคะ แม่จะดูในร่างกายก็ได้นะคะ สมมุติเราจะดูในเส้นผม นี่ ในผม จะดูในหู นี่ค่ะในหู โอ้ จะดูเส้นมือ โอเค จะดูหูอีกข้าง จะดูนู่น จะดูนี่ ดูได้เลยนะคะ แล้วก็จบแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย